สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ ยินดีต้อนรับท่านที่ติดตามแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่าเรื่อง ไขควงเช็คไฟให้ฟังกันนะครับที่ผมใช้อยู่ทุกวันก็จะมีอยู่3แบบนี้นะครับ ในส่วนที่หายไปเสียไป เยอะนะครับอันนี้ก็ซื้อมาใหม่นะครับทั้งหมดนี้ทั้งมวลนี้ไม่เกิน500นะครับ ทีนี้ไขควงเช็คไฟเนี่ยเช็คแลมป์เนี่ย สถานที่ที่เราใช้เวลานะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับ ในส่วนของเวลาความมืดความสว่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ คือ ถ้ามันดีนะครับ เราต้อง มองเห็นแบบ ให้ชัดเจนนะครับก็คือความเที่ยงตรงพวกนี้ต้องแน่นอนนะครับ หลอกไม่ได้นะครับมั่วไม่ได้นะครับเล่นกับไฟฟ้ามันอันตรายเหมือนงูเห่านะครับมันก็จะกัดเราอยู่ตลอดเวลา ผมเคยดูดประจำมาครับ ไม่แน่ใจว่าทุกวันเป็นหมันหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ทำกับไฟฟ้ามาหลายปีนะครับ ก็คือ ไขควงเช็คไฟนะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียแต่ละ ยี่ห้อ แต่ละรูปแบบก็จะไม่เหมือนกันนะครับ คือคุณสมบัติ มันก็อาจจะใช้งานได้เฉพาะงานเฉพาะอย่างไปนะครับก็คือบางทีเนี่ยบางอันเราไปเช็คในที่มืดเนี่ย ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนในที่โล่งอย่างเงี้ยที่มีแสง ตะวันมาส่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใช้ไขควงที่มันใสๆมีรูปไฟเวลาเราเช็คแสดงขึ้นมามันจะมองไม่เห็นนะครับก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับก็คือ มันจะเป็นแบบ มีแสงอยู่ข้างในนะครับอันนี้บางท่านอาจจะเคยเห็นเคยรู้มานะครับมีหลายยี่ห้อนะครับ มันก็จะ กระแสก็จะผ่านปลายมาเข้า R นะครับแล้วก็มาเข้าหลอด ไฟนะครับด้านในก็จะ ส่องแสงออกมาให้เราเห็นเป็นสีแดงๆนะครับตัวนี้นะครับ ก็ดีตัวนี้เช็คในที่มืดจะดีนะครับตัวนี้เพราะว่า เราจะมองเห็นแสงได้ ชัดเจนนะครับแต่ถ้าในที่ที่เป็นโล่งแจ้งเนี่ยถ้าเป็นกลางวันมีแสงแดดอะไรเงี้ยบางที อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าแสงตะวันมาส่องนะครับตัวนี้นะครับ พยายามอย่าให้น้ำเข้านะครับตัวนี้ผมเสียเยอะครับตัวเนี้ย แล้วก็หายเยอะก็มีบางที ลืมมั่งหล่นมั่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ตัวนี้พยายามจะให้น้ำเข้านะครับข้อดีตัวนี้นะครับก็คือมันจะแข็งแรงนะครับเขาทำออกมาปลายมันนะครับ เอาไว้ขันน็อตพวก terminal ขั้วต่ออะไรต่างๆได้นะครับ มันเล็กดีนะครับ นี่ครับตัวนี้ใช้กลางคืนที่มันมืดดีนะครับตัวนี้ ถ้าใช้ในสถานที่ที่แบบโล่งแจ้งอาจจะมองเห็นแสงไม่ค่อย ชัดเจนนะครับ ทำให้เราหลงทางได้นะครับโดยเฉพาะผมก็สวละ40กว่าขวบแล้วนะครับ สำหรับ คนที่สายตาดีๆก็โอเคอยู่นะครับเนี่ยตัวแรกผ่านไปนะครับ มาถึงตัวที่2นะครับตัวที่2นี้ก็จะเป็นของ B1 นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะใช้ไฟนะครับมีถ่านนะ คือใช้ถ่านก้อนหนึ่งนะครับเป็นถ่าน AA นะครับ 1.5 ตัวนี้ก็ ใช้เช็คสายไฟที่ มี ฉนวนที่หุ้มได้นะครับมันจะมีเสียงร้องนะครับตัวนี้ คือ เวลาเราเช็คเนี่ยมันจะมีเสียงออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงดูนะครับว่ามันดังแบบไหนนะครับ แล้วก็ใน วิธีการใช้เนี่ย ตรงเนี้ย ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ กลางวันกลางคืนได้นะครับก็คือดีอยู่นะครับตัวนี้ คือตัวนี้นะครับเวลาที่เราเช็คเนี่ย มันจะมีเสียงดังออกมานะครับดังติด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 นะครับ ไม่ใช่ ดังมั่วนะครับดังมั่วก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับคือบางทีมันชอบมั่วครับตัวนี้ที่ผมเคยใช้มา คือดีสำหรับ เช็คสายนะครับที่ขาดไม่ขาดในอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังนะครับว่าเช็คสายขาดใน มีวิธีเช็คแบบไหนบ้างนะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดมีไฟมามันจะดังครับดังติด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 แล้ว เสียงมันก็จะดังทีๆนะครับ ถ้าสายไฟไม่ขาดนะครับ เนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นนิวตันเนี่ยถ้าเกิดที่เป็นดินอ่ะมันก็จะดังช้าๆติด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 นะครับมันก็จะร้องเบาๆนะครับ เนี่ยครับ ข้อเสียนะครับ ไขควงตัวนี้ก็คือ เวลาเราเช็คเนี่ย บางทีเช็ครูปลั๊กไฟอย่างเงี้ยมันดังหมดครับมันก็เสียมันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของปลายมันนะครับมันขันน็อตไม่ได้นะครับ คือเขาทำมาจาก โลหะที่เป็น เอาไว้สำหรับ แหย่เข้าไปในรูปลั๊กที่มันเป็นไม่ใช่เหล็กนะครับมันขันน็อตไม่ได้นะครับข้อเสียนะครับตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ก็คือใหญ่กว่าไขควงที่เป็นเช็คแลมป์ตัวแรกนะครับ เวลาเปิดก็จะมีไฟโชว์นะครับ ตัวนี้ มีไฟ LED นะครับ มีปุ่มปิดเปิด ถ่านหมดก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ตัวนี้ถ่านอ่อนก็ไม่รู้นะครับ ข้อเสียนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ดีสำหรับเอาไว้เช็คสายไฟขาดไม่ขาดในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาตัวที่3นะครับ ตัวที่3นี้ก็คือเป็น เช็คแลมป์แบบ มีตัวเลขแสดงผลนะครับ ให้เรารู้ว่า แรงไฟมาเท่าไหร่นะครับ เป็นจอ LCD นะครับ เล็กๆนะครับ ตัวนี้ เวลาเราเช็คก็คือ มันจะมีตัวเลขบอกให้เรารู้นะครับ ได้ทั้งไฟ DC AC นะครับ ตัวนี้ใช้ สำหรับ กลางวันจะดีนะครับ ก็คือ ในที่มีแสงตะวันส่องอะไรเงี้ย มันก็ จะดีนะครับ เพราะว่าเรามองเห็นตัวเลขที่มันโชว์ขึ้น หน้าจอมันได้นะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะบอกโวลต์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ส่วนมากผมจะใช้ในงานที่เป็นกลางวันนะครับ ที่มีแสงแดด มันจะชัวร์มากกว่าตัวแรกนะครับ ซึ่งตัวแรกนั้นเป็นแสง ออกมาจากหลอดไฟมัน จะทำให้เราหลงทางนะครับ ว่าไฟมาไม่มาบางทีแสงมันส่องอะไรเงี้ยนะครับ แสงตะวันส่องอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ ดีนะครับ ปลายเขาแข็งแรงนะครับ เอาไว้ขันน็อต terminal อะไรได้นะครับ คือ ดีระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับ3ตัวรวมกันแล้วไม่ถึง500นะครับไขควงเช็คไฟมีติดไว้ก็ดีนะครับ ติดบ้านไว้เผื่อจำเป็นเวลา จะใช้ก็จะได้ สะดวกขึ้นนะครับ จะได้วิเคราะห์ทางถูกว่า ไฟดับไฟมาไม่มานะครับ เนี่ยนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็มี3ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกมิเตอร์ มัลติมิเตอร์ เข็มหรือดิจิตอลมันก็จะทำให้เราพกแบบไม่ค่อยสะดวกนะครับ มันเทอะทะ มีทั้งสายไฟอะไรระโยงระยางเต็มไปหมดนะครับ นะครับ วิธีการใช้ไขควง แต่ละเวลาบางทีมันก็ อาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ขอให้เลือกให้ถูกนะครับ ผมมีประสบการณ์ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านได้ รับทราบกันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ไขควงเช็คไฟก็ไม่แพงนะครับ ทุกวันนี้ แต่ว่าบางทีถ้ามันไม่ดีมันก็หลอกให้เราหลงทางเข้าป่าเผลอๆเหยียบหนาม <laughs> ไฟมาไม่มาดูดเราอีกนะครับ อันตรายนะครับเล่นกับไฟฟ้านะครับ คือถ้ามันดูดเราเกินกว่า30วิเมื่อไหร่ ก็คือถึงแก่กรรมได้เลยนะครับ เสียชีวิตได้เลยนะครับอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของไฟฟ้าต้องแน่นอนนะครับก็คือเครื่องไม้เครื่องมือเช็คต้องเป๊ะนะครับต้อง มั่วไม่ได้นะครับพวกเนี้ยนะครับเนี่ยครับผมจะมาบอกวิธีเช็ค สายขาดในไม่ขาดนะครับสำหรับไขควงแบบนี้นะครับเนี่ยครับ สมมติว่า ปลั๊กตัวนี้นะครับเนี่ย ผมจะ เช็คเส้นรูที่มีไฟนะครับมันก็จะดังทีๆนะครับพอดีผมตัดเสียงออกไปเสียงมันดังนะครับดังแรงอยู่นะครับ ต้องขออภัยนะครับไม่ได้ยินเสียง ก็คือ สมมติว่า รูนี้นะครับมีไฟมานะครับก็คือเป็นตัว L นั่นเองนะครับ เป็นลายนั่นแหละ มันก็จะดังทีๆติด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 นะครับแสดงว่าสายไฟนะครับที่มาจากปลั๊กพ่วงเราเนี่ยมันไม่ขาดนะครับเส้นเนี้ยแต่ทีนี้ อีกเส้นหนึ่ง หมายถึงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยเสียบจากปลั๊กตัวเนี้ยแล้วมันยังไม่ติดนะครับเราอยากจะรู้ว่า ไอ้สายดินมันขาดไม่ขาด เพราะว่าสายดินเนี่ยมันไขควงตัวนี้มันเช็คเดี๋ยวมันเนี่ยครับมันไม่รู้เรื่องนะครับ มันดังหมดเลยนะครับแต่ว่าอาจจะดัง มันบางทีก็ดังเท่ากันนะครับดังถี่ไม่ถี่มา คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเส้นที่มีไฟเนี่ยมันจะดังถี่ๆนะครับตัวนี้ ก็เราก็ไปกลับปลั๊กนะครับ เพื่อที่จะเช็คว่าสายดินนะครับ ว่ามันขาดไม่ขาดให้กลับปลั๊กตัวผู้ที่เราเสียบมาหาปลั๊กพ่วงตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะเช็คสายดินนะครับว่า มันขาดไม่ขาดนะครับ เราก็มาเช็คดูที่เป็นดินแทนนะครับว่า สายไฟเราขาดไม่ขาดนะครับกับปลั๊กตัวผู้นะครับที่เราเสียบมาหาปลั๊กตัวนี้นะครับ ไม่งงนะครับ ทีนี้หลังจากที่เสียบแล้วเนี่ยก็มาเช็คดูอีกทีหนึ่งว่า สายไฟขาดไม่ขาดนะครับคือ เสียงของไขควงตัวนี้มันต้องดังทีๆนะครับถ้าเกิดว่าไฟ สายไฟไม่ขาดนะครับเดี๋ยวผมจะกลับปลั๊กให้ดูนะครับ เพื่อที่จะเช็คดูว่าสายขาดในไม่ขาดในนะครับตัวนี้ ดีสำหรับเช็คสายไฟขาดในไม่ขาดในนะครับไขควงแบบนี้นะครับ ข้อเสียก็คือเวลาเราเช็คไฟใกล้ๆกันมันดังหมดนะครับมันร้องอย่างเดียวเลย <coughs> ขอไปนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับ ปลั๊กแล้วมาเช็คให้ดูใหม่นะครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นดินนะครับฝั่งนี้ก็เห็นไหม <coughs> ก็คือให้กลับปลั๊กตัวผู้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีเช็คสายไฟขาดไม่ขาดนะครับ คือสายไฟเนี่ยบางทีเราไม่เห็นเนาะข้างในมัน สายดินขาดไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยบางทีไฟมาดินขาดก็คือ เสียบเข้าไปปลั๊กก็ใช้งานไม่ได้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่ติดนะครับ นี่ครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่3ตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ส่วนมัลติมิเตอร์ก็อาจจะใช้เป็นงานอีกอย่างหนึ่งไปนะครับ สรุปนะครับ ก็คือตัวนี้ ใช้เช็คสายไฟขาดใน ดีนะครับตัวนี้ มีที่ปิดเปิดด้วยนะครับ ส่วนตัวสีส้มก็ ใช้ดีตอนกลางวันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือใช้ดีสำหรับตอนกลางคืนที่มืดนะครับ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมจน จะจบคลิปวิดีโอนะครับหากผิดพลาดประการใดผมต้องขอกราบขออภัยนะครับ ท้ายนี้ผมก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ไม่มีอะไรให้เนาะอุตส่าห์เข้ามารับชมจนจบจะจบคลิปวิดีโอแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จความรุ่งเรืองนะครับ ร่ำรวยเฮงๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับขอให้ถูกหวยรางวัลที่1กันทุกคนนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่กดติดตามก็ ช่วยกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็รบกวนกดแชร์ เพื่อที่จะให้คนที่เรารู้จักได้รับรู้รับทราบกันนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ